อุ้ยเขางาม น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยา เหยื่อปลานิ่นนะ พัก จากไหนอาหารแซ่บอยู่บ่ ข้าวปลา เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยกับสองพรานมอง คนหากิน หลังจากเฮาลงมาแต่ป่าทุกคน นายพรานก็สิไปโพนเขาซอยแม่ไปกับพ่อ นี่เฮาสิเอารถไปนะเอารถไถไปเพราะว่าสิแก้เขาขึ้นให้เพิ่นเลย โอ้เด้อล้านเด้อไปเผาเฮือนฮั่น คนน้องมาเฮากะ เพื่อสิฮอดนะเพิ่นว่าพ่นแต่เช้าในพานกะบ่ทันกินข้าวดอกกำลังตื่นเมื่อยขึ้นนี่ ลิ้วลงมาแต่ผู้ฮอดกับพอดี6 โมงกว่านะ ไปกับลูกสาวนี่ จับดีเด้อล่ะเด้อหน คือบ่อยู่นะแม่ล่ะ บ่ คือว่าแต่พอลงมานะเพิ่นมักไปแต่น้ำพอทุกคน พอตะปอดตะปอดแม่เพิ่นก็ไปคนเดียว สภาพอากาศมื้อนี่ก็เป็นสีครึมๆคือฝนสิตกแต่ว่าทีมงานเฮาก็ลงมามื้อนี่แหละ ผู้และฮอดก็คือสิค่ำ นายพรานจำเป็นต้องลงมาก่อนเพิ่น ค่าเวียกหลังจากแล้วเวียกแล้วงาน เฮาก็สิขึ้นไปต่อส่วนพรานใหญ่มื้อนี่เพิ่นก็โพ่นเขาคือกันซ่านายพรานลงมาแหละนายพรานถามนะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้วแต่ว่ามันครึ้ม พายุเข้าตามที่เพิ่นว่านะ นายพรานขึ้นไปกับฝนตก 2-3 มื้อ แต่ว่าตกบ่แห้ง คือเพราะว่าเว้าอีกจักหนึ่งก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าแหละทุกคนมันเป็นย่างผลมันสิเบิดนะ มันก็เลยเป็นผลพลอย กอดพอละ กอด โอ้ คือน้องน้ำฝนเพิ่นก็กอดแอวอตอดอตอดนะ จับแน่ๆเด้อ อ้ออย่ากอดแน่ เอา สำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีทุกคน ตามที่นายพรานสังเกตนี่ แล้วนี่อยากว่า 90% เลยได้ เพราะว่า แถวถนนหนทางนี่เห็นแต่เพื่องโพนนะ เขาแล้วหลายแล้ว ส่วนบางคนก็ แล้วแต่ว่าท่านโพนบางคนก็เอาเข่าขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ส่วนแม่ของนายพรานนั่นเพิ่นก็กำลังสำเร็จเสร็จสิ้น และก็มื้อนี่สิทำการโพน เข่าหน้าปี แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ซำใดไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเพราะว่าหน้าเพิ่นก็หลายแน่ เพิ่นเฮ็ดสองธงอ่ะ ไป ไก่ฮอดแล้วทุกคน รถโพนก็กำลังเข้านะฮะ โอ้ย ไป นี่ ช่วงนี้นี่รถโพนรถสีเขารถโพนเขานี่ สวนกันอยู่เพราะว่า เวียกนี่นาเวียกนี่มันมีเฉพาะเดือนนี่นะถ้าว่าเฮา ช้าแหละเฮาสิบ่สามารถโพนเขาได้หลายล้าน เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องโพนบางล้านกับโพนกลางคืนบาง งานช่วงนี้ติดๆต่อๆเลย เพราะว่า คนแล้วหลายแล้ว กำลังหอดทุกคน เพื่อสิหอดนะ โอ้ยรถก็กำลังตั้ง พอดีกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิลงมือเลย คือเขาเพิ่นนี่ก็หลายอยู่ทุกคน ประมาณ100 ปลาย200นี่แหละ100 ปลาย200กระสอบรถนี่ก็ ติดตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถใหญ่ โอ้ยเตรียมแล้วบ่เบียร์ฮะนี่ เบียร์ฮะ
แกแล้วก่อนแกแล้วก่อน
นี่คือ ข้าวเจ้านี่ เป็นข้าวเจ้าและส่วนที่เหลือนี่ สองห้องเฮือนกับ เอาออกมาสองผานี่เป็นข้าวเหนียวเบิด กับ ล้วงลายอยู่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าช่องทงนะ คนกำลังกาเกียม กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิลงมือโพนเลย โพนแต่เช้านะ
ที่ขายสองโต400,000ก็
เอาไปท่านนี่
กำลังกาเกียมเฮ็ดข้าวปอกข้าวปุ้น
แนวบอกคอยหมอใหญ่กับ
ไผแลสิเป็นเชฟเฮ็ดข้าวน้ำข้าวปุ้น
อีดำอีเจี๊ยบก็ได้อีดำก็ได้
ให้บอกมองอะเด้โท
เฮ็ดลา
เคสประเภทบ่
อ๋อนี่แหละทุกคน วิถีชีวิตชาวนาบ้านๆเวลามีการมีงานกะ หาเหือหาแห้งกันมาโพนเขาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก มีการซุ่มแซวเล็กน้อยหลังจากโพนเขาโพนน้ำแล้ว แม่ครัวนี่เฮ็ดแซ่บๆเด้อข้าวโจรนี่ วุ่นๆอยู่นะเพราะว่า นี่คือทีมงานเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้น ผักนางหางหญ้ามีครบชุด อุ้ยสีมือไผล่ะนี่ เบิ่ง บ้า
แล้ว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 
แกงไก่นี่ตัวแขกนี่ เบิ่งคือเย็นๆ มาทุกคนวันนี้กินข้าวน้ำกัน กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิทำการลงมือ โพนข้าว
แล้วไปใช้เถอะ
เขาเฮือน กินแล้วเด้อชูกินบ่ เออหน่อยดิ มอง ตอนเที่ยงเขามาหอดบ่
เอาหลังจากกินน้ำ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ กะเกียมเข้าสู่นาเวียกเฮานี่ โอ้ เป็นเขางาม ไปใช้เบอร์โลด ตอนนี้ถือว่าไก่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วทุกคน ห้วยช้อนไว้ที่ช้อน โอ้ อาหารเฮา ลาบไก่ น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยา เหยื่อปลานิ่นนะ ผักนางหางหญ้ามีหลาย เมียง ถือว่าขั้นตอนแรกก็สำเร็จเสร็จสิ้นผ่านไปทุกคน นี่คือข้าวเหนียวนะ และส่วนที่ยังเหลือนี่คือข้าวเจ้าเฮานี่ข้าวเจ้ากับบ่หลวงบ่หลายประมาณ 3-4 ผา เอาคือ เฉพาะข้าวเหนียวนี่รวมทั้งหมดก็ได้143กระสอบทุกคนนี่ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ต่อไปนี่สิโพนข้าวเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบนะ นี่ ตอนนี้ทีมงานกำลังไล่ข้าวเหนียวออกหลังจากนั้นก็สิ โพนข้าวเจ้าต่อ ฝนนี่ก็ครึ้มเลยพายุมันเข้า
ไพ่แล้วว่ะ
โอ้ยไผเด้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่เด้
ไม่ใช่เป้า
มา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 ใช่แหละกินบ่ มาบัดนี้ทุกคน กินข้าวปุ้นก่อนนะ
ลุงมองแล้ว ไปออกกำลังไปเลย
ผักไปหลายโหลดเอาเรื่องชั่วข้าวปุ้น ตอนนี้กระสอบบ่พอทุกคนซื้อกระสอบมา100 ปลาย140-150แล้วก็เลยยังรอกระสอบเลยกินข้าวปุ้นก่อน มามามา ย่อถ้วยชดเลย
อย่างตัวนั้นเอาตัวนั้นออกมาอย่างตัวนี้
เอารวมทั้งเบิด ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าตกอยู่180สอบทุกคน ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับเกี่ยวข้าวหน้าปี 2025นะ มีแต่บัดนี้ก็ สิพากันกินข้าวกินน้ำหลังจากนั้นก็ เพิ่นก็สิแยกย้ายเมื่อชวนนายพรานก็สิแก้ข้าวซอยแม่เพราะว่าเพิ่นก็บ่มี จังไดอาหารแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
เข้าปากอยู่แต่ว่า ห่วย หรือว่าบ่เข้าปากนี่ก็อุกคือกันได เอากิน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 
แซ่บแซ่บแซ่บอาหาร
เอาบัดนี้เฮาก็สิได้ ค้นเขาทุกคนนี่
ฮุบหลายๆ
นี่คือข้าวเก่าทุกคน ก็ยังบ่ลวงบ่ลายแหละ เอาแบกดิเว้ย โชว์เบิ่ง เฮ็ดอีหลอยออยแอเฮ็ดขึ้นหนัก บัดกินเบียร์หั่นนะคือยุกเอายุกเอา
เจ้านะโอ้ยเดียวกันเนาะ
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นทุกคนนี่คือ ข้าวของแม่นายพรานค่ะ รวมแล้วก็แบ่งกันคนละ60ปลาย70นี่แหละเพราะว่าเป็นสองหุ่นนะคือ ของลุงแน่แล้วก็ของแม่ของนายพรานแน่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนำกัน บัดนี้เฮาก็สิ ไปแก้ต่อคือแก้เขาของลุงนะ ส่วนเขาแม่ของนายพรานนี่ แล้วยังแต่เขาเจ้า10สอบ เบิ่ง บ่เขาชุกมา ชุกมาอีก ชุกมา
บ่เข้า สงสัยติดตัว ไหนมั้ง
ฮะ
ติดตัวไหน ติดตัวไหน ติดตัวไหน
นี่คือแก้เขาลุงนะคนละสองรอบก็คือสิสำเร็จเสร็จสิ้นแหละทุกคนส่วนรถนายพรานนี่ใส่เช้า3สอบ แต่รถคันน่ะใส่เช้าเพราะว่า เฮือนมันบ่ค่อยดีเฮือนรถของนายพรานเองนะ สำเร็จเสร็จสิ้นกับพอดีจนค่ำจนมืดทุกคนบัดนี้นายพรานก็สิ กลับบ้านนะกับลูกสาว